เพราะการรู้ลมมันเป็นการตั้งสตินะมันเป็นการตั้งสติอย่าลืมว่าสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา การรู้ลมเป็นการตั้งสติ เป็นการตั้งสติเป็นการเจริญสตินะ แน่นอนถ้าสติเกิดปัญญาก็เกิด นะสติสัมปชัญญะเห็นไหม สติสัมปชัญญะสัมปชัญญะนี่ คือองค์ธรรมแห่งปัญญาเลย นะ พอมีสติแล้วก็จะแยกแยะถูกว่าอะไร ควรไม่ควร เหตุใดจึงรู้ลมแล้วปัญญาจึงจะเกิด หนึ่งมีสติ สองถ้าอยู่อย่างต่อเนื่องจะเกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิความตั้งมั่นแล้ว ก็จะเกิดปัญญาเห็นไหมเกิดปัญญาคืออะไร พอรู้ลมจนเกิดความตั้งมั่นแล้วทีเนี้ย ลมเข้าลมออกเองของมันรู้มันจนเกิดความตั้งมั่น พอมันหลุดไปคิดมันจะเห็น หลุดไปสุขก็เห็นหลุดไปทุกข์ก็เห็น หลุดไปอดีตก็เห็นหลุดไปอนาคตก็เห็น เห็นมันอยู่อย่างนี้เห็นมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยแล้วก็รู้ลมเป็นฐาน เห็นไหมลมเนี่ยมันเป็นหลัก เป็นหลักสติเป็นเชือกอาตมาจึงพูดเป็นประจำ ลมเป็นหลักสติเป็นเชือก ถ้าเราหลักเรามันไม่หลุด เชือกก็ไม่หลุดออกจากหลักเห็นไหมสติมันแนบอยู่ที่ลมเหมือนเชือกได้ผูกเข้ากับหลักแล้ว ท่านเปรียบเสมือนผูกสัตว์ไว้เห็นไหม ตรงไหนล่ะมันเป็นตัวเชื่อมต่อให้เราเพลิน ตรงไหนโยมว่า ตรงไหนเป็นจุดเชื่อมต่อที่จะทำให้เราเพลิน ในสิ่งนั้นๆในกามคุณ กามคุณคืออะไรกามคุณห้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใช่ไหม รูปที่มันคู่กับตาใช่ไหมเสียงที่มันคู่กับหู จมูกที่มันคู่กับกลิ่น ลิ้นที่มันคู่กับรสกายที่มันคู่กับสัมผัสอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่า กามคุณ วัตถุกามห้าประการ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราผูกสติไว้ตรงหลักหลักคือลมหายใจ เวลาตาเห็นรูป มันตั้งสติอย่างเงี้ยตาก็เห็นไปมันก็จะสลับการเกิดดับระหว่างตากับจมูก ระหว่างตากับการรู้ลมเกิดดับเกิดดับมันก็ไม่หลุดไปเพลิน มันจะไม่เพลินทางตาเข้าใจไหมเพราะมันยังคาหลักคือลมเนี่ย มันก็เลยไม่ได้ไปทิ้ง ไม่ได้ไปหลุดไปเลยนะถ้าเราดูอะไรแล้วเราไม่ได้ทิ้งลมหายใจเนี่ยมันก็จะเห็นอยู่แต่มันจะไม่หลุดไปเพลินไม่หลุดไปยินดียินร้ายนะสังเกตดูนะ แล้วเราได้ยินเสียงเหมือนกันเนี่ยมันจะสับไปบางทีก็รู้ลมบางทีก็ได้ยินเสียงรู้ลมได้ยินเสียงเห็นไหม มันจะเป็นการเกิดการดับระหว่างหูกับเสียงโอ้ระหว่างหูกับที่มันกำลังกระทบกับเสียง แล้วก็ ระหว่างการรู้ลมหายใจเนี่ยมันจะเป็นการเกิดดับ กลับไปกลับมานี่ไม่เกิดดับนั่นน่ะ <coughs> มันก็เลยไม่หลุดไปเพลินไงแต่ว่าถามว่ามันรับรู้ไหมอายตนะไม่เคยว่างหรอก อันนั้นอายตนะนี่ทำงานอยู่ตลอดว่างั้นเถอะ นอกจากตาย <laughs> ทำงานอยู่ตลอด แต่ทีเนี้ยถ้าเรามีหลักอยู่เชือกก็ไม่ได้หลุดออกจากหลักมีสติอยู่ตรงนี้ เนี่ยเวลาตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส มันก็จะไม่ออกไป มันก็จะไม่ออกไปเพลิน เห็นไหม นี่ มันจะเกิดปัญญาได้ในขณะใดในขณะที่เรารู้ลมแล้วก็เห็นมาหูบ้างกลับมาลมบ้าง ไปทางตาบ้างกลับมาลมบ้าง ไปทางลิ้นบ้างกลับมาลมบ้าง ไปทางนึกคิดธรรมารมณ์สัญญาบ้างกลับมาลมบ้าง เห็นไหม ไปทางสังขารคิดดีคิดไม่ดีบ้างกลับมาลมบ้างเห็นไหม นี่แหละปัญญา แต่เราจะเห็นลักษณะมันนะ การไปการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมัน เดี๋ยวก็ดับจากตรงนี้ไปได้ยินหู รู้ทันที่หูดับกลับมาลม แล้วก็ไปที่ทางตา เห็นรูป พอรู้ทันแล้วก็ดับทางตาเห็นรูปกลับมาลมอย่างเงี้ยมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเกิดดับเนี่ยเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ย พอเห็นอย่างเงี้ยโยมจะเกิดปัญญาได้ยังไง เห็นเกิดดับแล้วก็เปลี่ยนความเห็นได้เลย นะถ้าใครเห็นเกิดดับจนกระทั่ง เปลี่ยนความเห็นได้นั่นแหละพระโสดาบัน พระโสดาบันท่านเห็นแล้วก็เข้าใจเลยว่าโอ้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันทำงาน กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสเนี่ยมันทำงานแล้วท่านเข้าใจว่าโอ้ระบบเนี่ยมันไอ้ตา หูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสมันก็ดับ เข้าใจว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้นไง มันก็เลยไม่มีการที่จะ ไปอะไรมากมายกับมันเข้าใจ ระบบท่านเข้าใจในระบบพระโสดาบันคือเรา ปฏิบัติหรือฟังหรือ ทบทวนธรรมจนกระทั่งเห็นตาม รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งเกิดดับ มันไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ตัวเราแล้ว ไม่ใช่ของเราแล้วอย่างเงี้ย แล้วท่านเปลี่ยนความเห็นจากความเห็นผิดมาหลายภพหลายชาติเอา จากความเห็นผิดว่าเป็นตัวตนมันฝังแน่นมาตั้งหลายภพหลายชาติทำให้เราได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ย พอเข้าถึงภูมิโสดาบันแล้วมันเปลี่ยนความเห็นอย่างนี้ได้เปลี่ยนความเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนแล้ว เห็นเกิดดับจนเปลี่ยนความเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนแล้ว ไม่ใช่ตัวตน <laughs> ไม่ใช่เราแล้ว แต่มันยังละอุปทานยังไม่ได้ขาดแต่ละแค่ความเห็นผิดได้ ความเห็นผิดเห็นว่าเป็นตัวตนมันพระโสดาบันท่านละได้ นะ ความเห็นเหล่านั้นไม่กลับคืนมาอีกแล้ว ความเห็นว่าเป็นตัวตนน่ะ ไม่กลับคืนมาอีก เห็นอย่างนี้มันก็เห็นไปเลยนะ ไม่มีทางกลับคืนมาอีก นะ ก็แสดงว่า เข้าถึงโสดาบันแล้ว ไม่มีทางที่จะกลับมาเห็นเป็นตัวเป็นตนอีกแล้ว ท่านคือท่านเห็นจนประจักษ์แก่ใจท่านเองว่า โอ้ไอ้ขันธ์ทั้งห้านี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เนาะมันจะเกิดปัญญาอย่างนี้แหละ ถ้าใครเห็นเกิดดับจนกระทั่งเปลี่ยนความเห็นที่มันเห็นผิดมาหลายภพหลายชาติได้นั่นแหละพระโสดาบัน เห็นเกิดดับจนกระทั่งเปลี่ยนความเห็นได้